อันเดียวเดียวไปเบิ่งจังซี่คือบ้านกกอกเนาะ เอียง เอาหน้าเพิ่นทาขมิ้น
ไง
อีรถถ่ายมาหน้าจะขึ้นเหลืองเจ้า
น่าอ้ายนะบอก
เอาแล้วคนบ่ได้นอน
นอน
นอนบ่
ท่านไหนนอน
เป็นสั่น
เรื่องหน้านอน
มีใส่ นอนใส่นอนนี่ตีได้ห้องไป
โอ้ยขี้ตมขี้ตมย่างโต๊ะขี้ตมช่วยบัดนี้เออเออเออ รอพี่รอพี่
โอ้ย
โอ้ยบอดคือไว้กวน
อุ้ย
เด้ออีก
คือกล่อง
น้ำมาจากไหน
บ่ผ่านให้
โต๊ะขี้ตม
ไทยแปดร้อยเด้อ เก่าเออเก่าร้อยพอดี ตัวพันหนึ่งพอดี
เขาก็จะไหนอย่างงี้บัดนี้ ส่งบักนาวดิ
คอยให้จับ
พันข่อยบ่ยืมดอก
เฮ็ดเป็นตามีเหือมีแห้งนะเขียมเอ้ย
โอ้ขี้ตมติดดิน
เฮ็ดเป็นตาได้กินได้อยากแน่
นะครับ
โปรดโปรดหมดแต่อ่ะแซ่บนี่แหละพี่น้อง
เอาไปเบื้องหลังอีก
การคลิปนะครับ
นี่คือเบื้องหลังการจบคลิปนะครับนี่คือ
สวัสดีครับผม
นี่นี่คือเบื้องหลังการจบคลิปของการใช้วิไลศิลป์นะครับ
สวัสดีครับเอ้า สวัสดีนะ
บ่บ่เดี๋ยวเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดรูปหลายๆอันเฮ็ดจังได๋เฮ้ย
เจ้าตัวสอนข่อย เจ้าเป็นผู้บอกข่อยเจ้าคือเฮ็ดบ่เป็น
บ่เฮ็ดรูปฟางหนาหลายๆอันนะ สวัสดีครับพี่น้องแฟนแฟนแฟนหมอลำนะครับผม
โอ้
เจ้าสิเอารูปรูปล้อรถนี่บ่ขึ้น
ช่วงแรก
แต่เขาไปตัดก่อนที่แล้วข่อยสิบอกตัดชิตัดรูปมาเจ้าสิเอารูปได้นะ
บ่บ่คอยอันถ้าต้องอูไว้แล้ว
ใช่หยัง
ซุปเปอร์สตาร์ครับซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับ
โอ้
ซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับผม
แล้วก็นี่คือรถนะครับ นี่คือรถของคนถ่ายซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับ เอารถเจ้าคือขอนแก่น ไอ้กันใช่
คนก็เบิ่งได้แม่แต่ละอัน
เดี๋ยวหาเลขก่อน มีขั้นใด มีขั้นใดไก่เลขบ่เนี่ยบ่มีอยู่ครับ
อาจารย์ทิน
ไปจิละ
แล้วอยู่ไสเอิ้น อยู่ไส
นอนบ่ น่าจะนอนเดี๋ยวนำหาอาจารย์ทินกันครับ ตามหาอาจารย์ทินมาครับ อาจารย์ทินอยู่ห้องใด ฮะ พอทินอยู่ห้องใด อีพอทินเราอยู่ห้องใด
ห้องแรกวะ
แล้วนอนบ่ นี่นะครับ ห้องพักใหม่ พอทินแล้วน่าจะอยู่ห้องแรกนี่จังได เห็นแล้วครับ ไม่แม่เข็ม
ไม่ยังมา
นี่เรานอนอยู่ เดี๋ยวมือเดี๋ยวเจีย ตามประทัน จะฟังเพลง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่ะเก็บไปยัง
มาเลี้ยงลาบอาจารย์
มามาเขาไปนั่งเล่นเลยนี่จะมีพัดลม โอ้ยมือนี่บ่กลับบ้านมันพอกับเธอนี่พากันนอนอยู่นี่เลยเมื่อจะไปงานจบห้องอยู่เนี่ย
แม่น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  อ่ะอาจารย์เอาไว้เลี้ยงลาบทีมอาจารย์นักดนตรี
โอ้ขอบคุณมากครับพอดีเลยสิสิสิมากินแรงน้ำกันดีเลย
ครับ
ว่าเข็ม
กินแรงน้ำกันเด้อเอกเด้อ
ครับผม
แล้วจะไปใส่เอานี่แล้วเขาไม่เจ็บทำไมเห็ดงบดิงบไปจัดการให้ห้องมัน
อ๋อบ่ยากหรอกอาจารย์พากันเหย้าโลดอันนี้เด้อ
โอ้
ครับ
ครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับนี่เด้ออาจารย์เท่านี้เด้อ
โอ้ขอบคุณขอบคุณครับอาจารย์ครับ ครับ
เอ้
โอ้พี่เข็มเนี่ย
ยสุดยอดสุดยอด
โอ้ขอบใจหลายเข็ม
ครับครับอาจารย์
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ สุดยอดสุดยอด
มาหอดจังโมงกว่า
สุดยอดพระเอก
เช้า
เข้ามาหอดมาเลยสิ บ่าย
เจ้านอนใส่พักที่ใส่
บ่ายเลยดิ
บ่ายบ่
บ่ายอยู่ดิ
บ่ายโอ้
ออกมาจะจักโมง ออกโอ้ก็ฮอดบ่ายก็เราตื่นบ่ายพอดีเนาะ
<laughs> ตื่นบ่ายกว่ากับบ่ายสอง
แล้วจังช่วงหัวช่วงหัวขับมันต้องออกไปซื้อ
นี่นะครับ
ครับ
เอก
มันมันมันมี
เอกพาไปเนี่ยเด้อ พาไปเอาเรื่อง
ผมผมมีรถได้พอ
ผมว่ามีรถดิ
รถ รถผมเอากลับบ้านแล้ว
ก็
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีไหมหรอก
เนาะ
ผมไม่อยากไม่อยากนี่โน่นี่โน่เออนี่โน่นี่โน่เอารถนี่โน่ไปก็ได้
เออ
เอารถ
ซื้อเนื้อมาซอยจุ๊ครับพี่น้อง
ไอเข็ม
อ๋ออ๋อเสร็จแล้วอาจารย์พักผ่อน
ไป
เดี๋ยวรอไปเรียนน้ำไปบุญก่อนอาจารย์
อ่า ออกมามากินข้าวน้ำกัน
มัน อาจารย์จัดการกันโลดที่อาจารย์นั่นล่ะ
เดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์มา
เอกออกมาหาอาจารย์นะมากินน้ำกันหามามาแล้วหามามานะ
ครับครับครับ ครับ ครับผมครับผม
มาต่อมา
ครับครับครับ ครับครับเดี๋ยวรอเป็นในครัวก่อนอาจารย์
อ้าวขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบ
ไปแล้วครับ
เฮงๆปังๆตลอดไป
ขอบ ขอบคุณจดหมายสามซอง
สุดยอดพระเอก
ครับ
พระเอกดาวรุ่งเออ
โอ้ขอบคุณอาจารย์ครับ
เรียบร้อยครับ ซื้อก้อยซื้อก้อยมาแรง ไอ้เข็มเลี้ยงก้อยอาจารย์นักดนตรีครับ
ยังลาบเด้
มา
ยังลาบ
กินว่าก้อยบ่ใส่ปลาแดกลาบบ่ใส่ปลาแดก
ยังลาบเออใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกได้กัน
ถ้าก้อยใส่ปลาแดกยังกินไปดิ
เอาพ่อแหลมไปสิ พ่อแหลม
เอาแล้วไปเบิดแล้วสมอง
พ่อแหลมไปสิ
ก็ให้วัดสมองเริ่มบ่ดีอยู่
เออพ่อแหลม พ่อแหลมไปสิ
แหลมตู่มาแล้วแหลมมาโดนแล้ว
ไอ้การ ไอ้การ
เอาแล้วแล้วน้ำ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 ซุปตา
ไอ้การ
ตู่กันแล้ว
หาแล้วบุ พ่อแหลม
งง
มันแล้วตัวไหนฮะ
ลูกเดี๋ยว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 มือมือแสกให้ไอ้โทนพักไว้เดี๋ยวตอนแบกกุ้งเสียเสียให้ลูกขึ้น แบกกุ้ง
เอาเดี๋ยวผมเลี้ยงไปลายังมาครับ อู้ เอ้าผู้ใดมาถึงผู้ใด
อาหารใหญ่ๆมามา
มือเลี้ยงมีอีกเด้ไอ้เข็มไอ้เข็มเลี้ยง
นั่น
อ่ะ
ครับ อาหารเยอะ
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์มาขัดจะ
เชียงไว้ขางแล้วแล้วพอไปแก่ไปดิ
มันหลายกินบ่เบิดกิน ถ้าคนจีนคนแก่แค่นี้ก็สิไปให้เพิ่นนะ
เลี้ยงได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ก่อยอย่าพอกินอิ่มเด้อ
เมนูหยัง
ฮะ
เมนูหยัง
ก่อยวะ
เอายิ้มเขาได้
บ่ยิ้มหรอกสันว่างว่างแล้วสัน
รวยยิ้มยิ้มเขาไปใส่สะ
ยิ้ม หนักอยู่ช่วงนี้หนักอยู่จัดหนักก็เลยบ่ฟื้นฟื้นตั้งแต่เสียงยืนพุ่น
กินเนี่ยแซ่บ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซ้ำอยู่บ้านเหลื่อมอีกว่าซั่นเพิ่นว่าวันที่สิบเก้า
แม่กุ้งเขาอยากไปบ้านเขาไหมเขาบอกว่าเขาอยู่
บ้านเหลือมกับตำบลบ้านเหลือมใกล้ๆกันนะ
อย่ามาหรอกมันเก่าอย่ามาอยู่
เออ
ที่นี่จะเป็นบ้านบ้านบ้านเหลือมเป็นตำบล
นี่เขาเข้าไปนี่เขาเข้าไปแต่เขาห้อยอยู่ทางไหน
อันนี้พอจะยิ้มแล้วมาแล้ว
มันนี่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้มันมีผัว
เขาเข้าไปในห้องเดียวกันที่เขา
อุ้ยผู้ใดเอามาฝากก่อน
เอฟซีทางบ้านของบอล
เอฟซีเอาฝากเยอะๆทั้งลาบทั้งก้อย
ไม่ประเด็นอยู่ทางไหน
บ้านเหลี่ยมเหรอกินเขาปากข้างเข้าไปนะ
ปากข้างออกไปพี่เขาอยากไปก็ไม่มันเหลี่ยมเหรอ
กินบ่เบิด
เมื่อ
ไปใส่
รถติดติด
ทางไหน
กินไปก่อนแล้วแรงยังยังกวานน้ำเหลวอยู่
เลี้ยวขวากลับไปมัน
ว่ายังกวานน้ำเหลวอยู่เสียออก
ปากไปปากไป
ก่อนขึ้นไปดอกสีซ้ำๆยังยื่นนี่แหละประมาณนี้ละ
บ้านเดียวได้ได้เมื่อไหร่
เหลี่ยมวันที่สิบเก้า
ซ้ำหมดขึ้นนี่แหละพี่
กวางมันอยู่
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ไว้สำนี้เนาะบรรยากาศย่ำ ที่เกือบค่ำเลย
กวางบ่
แรงๆผมบึงมาถึงโดม
บ่กวางบ่ว่าบ่กวาง
มาก่อนหมูหอดหลังหมูครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนี้
ยังยื่นกับไปมือนั่น
จบไว้สมิธสกรนะครับเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับที่เห็นคลิปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากมายขอบคุณครับสวัสดีครับผม
กินอะไร